ไปกัน
คุณเด้ คุณ
มันสิเสียสิเฮียเราก็บ่สนใจดอกรถเราหั่นน่ะ เอาอีหลีมันสิเสียสิเฮียเราก็บ่สนใจดอกเออ ผัวเราอยู่บ่ กูเห็นผัวเรา ผัวเราเห็นเป็นเมียเรา เดี๋ยว ใส่กระโปรงก่อนค่ะเบิ่งเด้อ
หยัง เป็นหยัง
เออเออ
เราอยู่ในหันหมา โตนแล้วเนาะโอ้ยไฟใหม่เนาะกระเบิดอะเนาะ โอ้ยขนยังออกกับทัน
เด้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 สีฟ้าดิเมียเรา
ใช่
ฮันเด
เออเออแต่บ่เห็นผัวเรา
โอ้ยเนาะแต่อีโตนเนาะ เราเฮ็ดหยังบ่ถือเลยนะฮะนะ ก็อีโตนซาดเนาะบางเนี่ย
แต่ว่าบ่เห็นผัวเราเด้
คนก็จะไปซอยเราอีโตนซาดเนาะบางเนี่ย
แต่ว่าบ่เห็นผัวเราผัวเราบ่เห็นแหม
แม่นบ่ ใช้รถดับเพลิงคือบ่มี
เดี๋ยวน้ำ
ไปเอาน้ำน้ำไปเอาน้ำกันมาค่ะบัดนี้
โอ้ ยเดี๋ยวอยู่จังหวัดอื่นขอมันบ่ได้หว่าจังหวัดบึงกาฬคือพอประสานไปแน่นี่นะ
แค่มีต้อง
เออสารประสานมันประสานไปลามนี่นะ
รถพ่วงนี่นะต่อไปว่า
ไปบ้าน
โอ้ย
รถ
มันแล่น
รถมันหน่อยโอ้ยดับเพลิงมัน
มาละมาละสองคันอุ่น
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาช่วยหลายแล้วล่ะเอารอดอยู่ดอกรอดอยู่
โอ้ยอีโจรเนาะ เสียหายขนาด
พี่นาเข่าทางผีบ่ได้นี่ถ้าบ่มีเต้นอันนี้โยกออกมันไปสีดนี่รัดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวยกละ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 
ใหม่คักใหม่แน่เนาะ
แล้วรถจูงหนีแต่โดนๆแล้วก็แล้ว
รถมอเตอร์ไซค์น่าเสียวหนี
เออ รถหนีแต่โดนๆแล้ว
โอ้
แต่ก่อนน่ะคิดว่าสิบ่ใหม่คักปานนี้พี่เนาะ
บ้านสิบ่ใหม่ค่ะเด้อ ตอนที่ได้เอาเอาไปได้ได้รถนี่บอกให้
โอ้